ค่ะกราบสวัสดีนะคะ เอฟ ซี สุภูทุกคนนะคะที่กำลังติดตามอยู่ในขณะนี้นะคะมื้อนี้ค่ะ คือเก่าวันที่หนึ่งตุลาสองห้าหกแปดนะคะ ค่ะถือว่าเป็นมื้อสันวันดีขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปู่ตาปู่ชีพขาวปู่ผู้ปู่บุญคุ้มของเฮาค่ะคำบานคำเมืองคำลูกคำล้าน ให้วิทุกวิทยา ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงหรือว่ารับรู้รับทราบ
เอก
ในเสียงเว้า
เนี่ย
<laughs> ที่แม่ครูได้อ่อนวอนขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ลูกให้หลาน เพิ่นได้มีอยู่มีกินมีใส่นะคะได้ร่วมบุญร่วมกุศลไปนำกันสะสมสร้างบุญไปนำกัน คือความฝันของคนล่ะค่ะ ให้ว่าด้วยความเชื่อนะคะความเชื่อและศรัทธา บางเทื่อบางที่สิ่งที่มองบ่เห็นอาจจะช่วยเราได้นะคะแต่หลายสิ่งหลายอย่างที่ปู่ปรากฏขึ้นให้เห็น ได้เฮ็ดได้สร้างได้ร่วมบุญร่วมกุศลกันมาจน เท่าคู่มือนี้นะคะค่ะ คืออาศัยปู่บอกง่ายๆนะคะให้ว่าที่พึ่งทางใจ เป็นที่พึ่งทางใจของเฮา เป็นปู่ตาปู่ชีพขาวปู่บุญคุ้มของเฮาค่ะกลุ่มบ้านกลุ่มเมืองนั่นล่ะ ลูกหลานก็ได้มาล่ำขอพร มื้อนี้คือเก่านะคะล่ำถวายปู่คือเก่า หลายผู้หลายคนมื้อนี้นั่งล่ำมาจากคนมื้อนี้แดงครึ่งครึ่ง เจ็ดแปดเก้าเก้าคนเก้าเนาะค่ะ เก้าก็ดีสิบก็ดีคือเก่านั่นล่ะแต่ว่า ตัวที่แม่ครูคำนวณนะคะนี่คือให้เป็นแนวทางหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้เด้อค่ะเด้อมาเก้ากับมาสี่นะคะงวดนี้สิมาบ่
สาธุสาธุครับ
ค่ะงวดก่อนกับมาค่ะมาเก้ากับสี่แต่ว่าเป็นสี่หกเนาะ
ครับผม
เป็นสี่หกค่ะแล้วก็ กับตัวใดอีกนะว่ามันออกสี่หกกับ
สี่หกกับ
ห้าหกบ่ โอ้ห้าแปดบ่ข้างบน
ห้าแปดครับผม
เอ๊ะ แม่นบ่แม่นบนแม่นบ่ห้าแปด
ครับผม ฮะ ล่างห้าแปดครับ วงบนสี่หก
เออมันไล่เลขถือบนคำนวณถือเก้าแม่น ขั้นมาเก้าเนาะถ้าถ้าตามคำนวณเนาะก็เก้าศูนย์ เก้าหนึ่งเก้าสองแล้วก็เก้าเจ็ดนะคะเก้าหนึ่งเก้า เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าเจ็ดนะคะถ้าเป็นสี่แบบนี้แล้วแต่สิมาก็ค่ะเด้ออันนี้แม่ผู้นั่นให้ซื้อ สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองแล้วก็สี่เจ็ด ค่ะสี่เจ็ด แต่ว่าวันนี้เลขของเสียจวดตัวใดหัวจังบอก
ภาพสะท้อนเสียง มันจังไดล่ะมัน
มาเจ็ดตัวเดียว มาเก็ตตัวเดียว
มาเก็ตตัวเดียว
ค่ะก็ซื้อง่ายๆได้เลยเก้าเจ็ดสี่เจ็ด
อ่า
<laughs> ท่านใจของแม่ครูมา
ของเสียจวนมาครับ
ค่ะของเสียจวนมาเจ็ดแต่ว่าเพิ่นคำนวณเบิ่งแล้วเพิ่นว่ามามาแปดกับเจ็ดแล้วแต่ว่าเลยตัดแปดออกแล้วว่าตัดแปดออกให้เหลือติดแต่เจ็ดแล้วว่า
ครับผม
เพราะว่าบ่อยากให้ซื้ออยากให้ เอฟซีซื้อหลายตัวแล้วว่า
เขียนไหม
มาเจ็ดเด้อค่ะ
อืม
อ้าวฝันดีบ่ผู้ใด
ฮะ
<laughs> มีผู้ฝันดีบ่นี่
เก็ตตัวเดียว กันแปด
ค่ะ
เขียนกัน
จับเอาไว้ครับสลากกินแบ่งรัฐบาล
ค่ะให้เป็นแนวทางนะคะได้ให้เป็นแนวทางคุณบอกเสียเอกไม่เลยบอกน้ำมาเมื่อไม่ไม่เลยสี่หนึ่งมัน สองสี่หนึ่งจะเลยรถบนหกสองสี่หนึ่ง ขี่คันไหนมาออกดีดีปูอ่ะ อ่า อาวันนี้เป็นการล่ำนะคะล่ำถวาย องค์ปู่อนันตะก่อนนะคะล่ำถวายองค์ปู่อนันตะว่อนปู่ขอหวยลายผลงานก่อนล่ำนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานไปน้ำกันนะคะเด้อ อนันตะเสสะอำนาจบารมี จอมแห่งนาคราชเจ้าได้ร่วมเข้าเป็นหนึ่งเดียว จิตบ่คดบ่เลี้ยวได้ตั้งต่อภาวนา ปู่อนันตะลูกขอบารมีได้เพิ่มมาย่ำยอง ขอลำถวายท่อนเป็นคำกลอนที่สูง ลูกขอไหว้เทพไทยบูชาเจ้าผู้ยศสูง
จากกาวกำเมืองใหญ่บาดาล จากว่านั้นแสนนาน กะบ่มีไผหู มีแต่ตำนานเจ้า อนันตาผู้ยิ่งใหญ่ ลูกมาขอกราบไหว้ องค์เจ้าให้เบิ่งแยง
สิมาลำบอกเกง คารวะองค์นาคโค ผู้ที่ครองบาดาลเสื่อมนานมาแล้ว จากว่าเป็นดวงแก้วแนวหินคือหินแตง ขอถวายกราบไหว้วันเจ้าให้ลำดู เป็นทูปเทียนดอกไม้บายสีแต่งงามลำคง
ขอให้องค์นาโค เปิดทิศทางให้งามแจ้ง
จัดด่วนจัดด่วน
เอาเด้อคันว่าโยตองโยตองใบตองปิวแหวงลูกมาขอกราบเจ้าถวายท่านเบิ่งแงงเตรียมมากไม่คารวาบูชาเป็นใบสีพาขวัญแน่พอนำคุณคำ
โอว่าบายสีผู้นี้วันทาพญานาคสตราผู้บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์ลงนอบน้อมถึงท่านองค์ขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่วทุกแคว้นไตตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไทย
อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีปู่กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานหวังพึ่งบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องช่วยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรม
คำเอาคำจากถวายแล้วจังก่อนจังก่อนโอยอดอ่อนกายนวลเทพไทยกายทิพย์แฝงกายลูกขอลำถวายให้ผู้ฟังตั้งพอ
โอว่าบายสีผู้นี้วันทพญานาคสตราผู้บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์
ลงนอบน้อม ขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่วทุกแคว้นไตตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไทย
อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีปู่กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานหวังพึ่งบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องช่วยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีข พึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรม
ค่ะผ่านไปนะคะบวงสรวงปู่อนันตนาคราชนะคะ อาบัดนี้ฟังต่อนะคะ วอนปู่ขอหวยต่อ อ่าหมุนไปพุ่นเด้อขอปู่ผู้ใด ขอปู่ชีวขาวพุ่นละ
โอ้ย
กับทั่วเทียนและดอกไม้มาขอไหว้เบิ่งแยง สาธุเด้อ งัวสิมาให้ผู้บอกแจ้งแจ้งโอ้ยแจ้งแจ้งฉลากกินแบ่งรัฐบาล อย่าให้ทุกข์ทรมาน ได้นั่งพิงนอเสาหัว ได้นั่งพิง นอเสาหัว มือนี้ลูกมาอธิษฐานมือนี้ลูกมาอธิษฐานขอบนขอบ้านให้สงสารลูกแน่ที่นาที่บ้านก็ตามแต่เข้ามายึดแน่ลูกไม่เหลืออะไร เห็นใจลูกเถอะนาปูนาขอไว้วันทาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้คนอดตายลูกขออาศัยพึ่งบารมีมีนามีบ้านมีรถเข้ามายึดหมดเอาไปจำเป็นปีนี่ก็ติดมลพิษก็มีโรคร้ายราวีให้พระดลบันดาล ขอวันทันเทวดาทุกเราขอวันทันเทวดาทุกเราลูกมาขอเพิ่งเจ้าให้นำคุ้มรักษาไต่ลูกฟ้าความกะโลดอดตายลูกที่ล่ำถวายให้ถูกหวยเข้ามีอัญเชิญเทพเทวารวมมิตร อัญเชิญเทพเทวารวมมิตรให้สิ่งสถิตอย่าให้ลูกอดตายที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่อยู่อาศัยไม่มีสุขหัวนอนขอวันทันเทวาทุกเราขอวันทันเทวาทุกเราลูกมาขอเพิ่งเจ้ามาวอนไหวเบิ่งแย่ เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะเหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าขาช่วยพานอีกทีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีขอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักใบอย่างดีต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครองจุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกก็มวยอยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกก็มวยอยู่ดีเพราะบารมีลูกจะไม่อดตายขอวันให้บารมีเจ้าปู่ขอวันให้บารมีเจ้าปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงโหสิพาสร้างร่วมกันสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลงนอต่อพระองค์ลงนอ
โอ้ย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  เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะเหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าขาช่วยความอีกทีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีขอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักใบอย่างดี ต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครองจุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกก็มวยอยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกก็มวยอยู่ดีเพราะบารมีลูกจะไม่อดตายขอวันให้บารมีเจ้าปู่ขอวันให้บารมีเจ้าปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงโหสิพาสร้างร่วมกันสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีสร้างวัดนั้นให้เสริมท บารมีลูกพระทำความดีต่อพระองค์ต่อพระองค์
เออ เอาแล้วครับพระเอกใหญ่ วอดวอดปูแล้ว เอ๊ะเอ๊ะ
อ่าผ่านไปนะคะ วอนปู